ปาดปาดปาดพี่น้องจ้า หน่อยมาพอเฮ็ดหยังนี่จ้า ดอกงามแห้งพี่พี่ ออกเป็นหมู่ย้ายมาพี่จ้าเฮ็ดองนกจ้าเฮ็ดองนก จ้า แกงหวานคือกันได้นี่ แม่นจ้าเพิ่นมีแต่ดอกงามๆจ้า พี่แต่เพิ่นแดดเนาะ
แม่นครับผม
ก็เลยอยากแนว
อยู่เป็นครอบครัวเลย
ผิวนี่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เขามารับชมคลิปสาวมีหน่อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้แม่หน่อยกะพาเราปลาคือเก่าจ้ามาพบกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้า เฮาก็มาทางไม้ป่าบ้านน้องจองตำบลหอยคามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบล มื้อนี้บ่ได้ไปนำเห็ดบดเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้มานำเห็ดดอกจ้าเพราะว่าเห็ดบดกะ ห่างๆเนาะ
แม่นครับผม
ก็ รอลุ้นกันอีกรอบหน้านะจ๊ะแต่ว่าเอื่อยที่ไปนำกันเมื่อวานเพิ่นก็ไปเลาะเบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะไปเลาะเก็บบ่แม่นจ้ะ
เพิ่นไปเล็มเนาะแม่น้อยเนาะ
ไปลุ้นนำกันจ้าว่าพาเราปลาลางมื้อนี้สิโซสิมานบ่ไปกันเลยจ้า
กันเลยครับผม
แหกหมานกอแดงแกงหวานจ้าเออโอ้ย นะ
หญ้าบาดบ่ หญ้าข้าวเปล่า
แม่น
บาดมือ
คิดเลยคมบ่แม่น
หลังแตกเลยพี่น้อง
จ้ากอแดงออกใหม่เนาะ
แม่นครับผม
นี่ เราละค่ำค่ำละดอก
อือ สองดอกพุ่นตัวนี้
จ้า รุ่นมินิฮะนี่ กอแดง ใส่มินิเนาะ
น้อยแรง เออกำลังพอดีอยู่ส่ำนี้
ดอกละค่ำ
กำลังออกสี
จ้า ปาดปาดปาดพี่น้องจ้า หน่อยมาพอเฮ็ดหยังนี่จ้า ดอกงามแห้งพี่พี่ ออกเป็นหมู่ย้ายมาพี่จ้าเฮ็ดองนกจ้าเฮ็ดองนก นั่นมาพอ ของดีอีกแล้ว
นกครับพี่น้อง
เฮ็ดองนกจ้า ออกไหมออกไหม
มีดอกน้อยดอกใหญ่ก็มี
จ้า ดอกใหญ่
นี่ก็แม่นเด้อเนี่ยแม่นบ่
อันนี้เพิ่นเอา
เปื่อยแล้ว เอาบ่แม่น
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดถ่านบ่
ยังได้อยู่ แม่นบ่
โอ้โห งามแฮะ อู้อู้ดอกนี่ โดนเตะแน่ๆเลย จ้ะ นี่ เก็บเลยเด้อ ดอกหน่อยดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
ดอกใหญ่แต่ก่อนเห็นไหม เห็นบ่
ไป บ่แม่นบ่อนนี้ พี่
พี่พี่ได้ล่ะ
นี่เด้ตอนนั้นนิดหน่อยนี่เด้
โอ้ มันสิเหยียบเบิ่งเนี่ยโอ้คันมีแต่ดอกซ้ำนี่เนาะ
แม่นครับผมสีงามแฮะ เต็มแล้ว
บ่ได้ บ่ได้ขึ้นภูกับมันนี่ตอนนี้
วันนี้แม่โทรมาแม่ก็บ่ได้ขึ้นภูคือกันเนาะ
จ้า เอาอีกโอ้ตะก้องตะก้อง ขาดแผลได้เลย ไปดอกนึงเก็บก่อนอยู่ไกลมั้ง ป้า ดใกล้ๆเนี่ย มันจะเห็นสัตว์ นี่นี่อันนี้ก็ นี่น้อยเคลียร์แต่เพิ่น เปิดใบตองเนาะ ตัวนี้อยู่ในไต่ตองเลยจ้ะ แกงหวานคือกันได้นี่ เดี๋ยวซอง ตัวนี้คือเป็นยังไง รู้สึก เปลี่ยนมุมจ้ะตอนนี้ปะ เอา ตัวนี้ก็รู้สึก แน่นอน จ้ะ อันนี้ จิ้วแห้งแต่ตะเกาะ ไว้ เอาไว้คันจื้อได้ ตั้งแต่มือไม่มากอะจื้อบ่ได้ จำบ่ได้ นี่ก็น้อยแฮะ
เก็บไว้นะตอนใหม่ มีปะ
คือว่าเห็นไหวอยู่ทาง
อยู่ได้ไหมหน่อย
นั่น
บักหลายนะ
เฮ้
นี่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 
ป๊าดแม่นเบิดเลยตัวนี้
เนื้อกันไปจุ่มเลย
จ้า พุ่น
ใบตองเพิ่นหนา
พุ่น <laughs>
ก็
ใบตองกันนะเนาะ
ไก่กกอปะ
แม่
เพิ่นหนาก็สังเกตด้วยสีดอกเพิ่นเอาติเนาะ
ดอกก็สังเกตยากยากอุ้ย ขา อืม นี่แล้วก็ แม่นเลยนี่นี่แหละว่า
อืม
จะมีจักดอก ดอกหนึ่ง
อืมอยู่จังไหน
หึ
ดอกใหญ่นึง
อีหลี
ต้องมานั่งลงบ่เห็นเด้
จ้ะ โอ้ยสีเด้อเด้อเก็บนี่ก่อน มันอยู่ลัดทาง
อืม เดินเข้าไปบ่ได้บ่
จ้ะ แล้วจะเหยียบเหยียบเหยียบ อุ้ยนี่บ่
อืม
อุ้ยนั่นก็มี
อืม
นี่นี่นี่เอานี่ก่อน โอ้รู้สัก
อีกดอกหนึ่งโอ้ยนี่เด้
นี่ สองดอก ออกมาทางนี้ติล่ะ
อืมดอกน้อยเพิ่นบ่นี่
จ้ะบ่เอาดอกพี่พี่ พี่แต่เหมือนเขาก็มาสวยเนาะ
แม่นครับ
ก็เด็กเรียนส่งแน่เด้อจ้ะ ส่งนักเรียนหน่อย เดี๋ยวจังได้มา อืม เออ ให้แต่ลูกนี่ คิดแต่หูบ่ หลายห่มปานใดเนาะเฮ็ดองค์เนาะ
แม่นครับผม ห่มเพิ่นก็น้อยนำน่ะคิดว่าเนาะ
แม่นจ้ะ
นั่นแหละ อืม
อ๋อหน่อยๆนั่นก็แม่น
ดอกน้อยยังหลายเนาะ
จ้ะ ว่าเพิ่นเอาอะไรไม่หน่อยก็สิเอา นี่บ่เนี่ยค่ะ
อืม
เอ้ยอย่าไปเหยียบเท่านั้นแล้ว
แม่นครับผม เพราะเพิ่นออกทั่วเนาะ
ก็ก็เปิดไว้อยู่แต่ว่า เปิดไว้บางเทื่อก็บ่เห็น
อยู่ใต้ใต้ ใต้เกิบนิดหน่อยก็มีเด้
อืมบ่
นี่ๆ
ไสโอ้ยนั่นติล่ะ
อืม
อู้ดอกนี้คือโดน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 
โดนแล้วแนวบ่เห็นทุกดอกเลย
โอ้ยหญ้าบาดมือเจ็บขนาด
อืมหญ้าคมๆ ก็ทัน
นั่นเด้เห็นบ่
โอ้ต่อทางเลย
ตาเอา
สังเกตมือมีหน่อยพี่น้องหญ้าบาด
บาดหญ้าบาดมือ เจ็บแสบ
นี่เงา
จ้ะพุ่นน่ะ ดอกน้อยอยู่เด้อแต่ว่าขายาวเนาะ
นี่ครับผม
โอ้จุนี่งามแฮงนี่ดีครับผม โอ้ย งอกหลุด ทางนี้จังถนัด ออกเป็นหมู่เลยจ้ะ อุ้ย
คือเจาะ
ถือเหยียบ โดนจนได้อุ้ยพี่น้อง เอาขาเพิ่นก่อน
นึกพอจะดองสีแล้ว
พี่ อุ้ย เป็นตาฮักแฮง
อยู่เป็นครอบครัวเลย
อยู่นี่ จ้ะ กำลังงาม แต่ว่าเพิ่นขาบ่ยาวคือยามฝนเนาะ
แม่นครับผม
ดอกบ่อวบปานใดจ้ะ
อืมคือเจาะขาตัวนี้
ขาเพิ่นก็บ่ค่อยอยากสวยปานใด เพราะว่าแต่บ่โกเนาะ
แม่นครับผมคล้ายๆกันเลยเด้
อืม นี่เด้อตะเกาะ อืม เฮ็ดเด่น
เดี๋ยวพาพี่น้องเป็นมุมครับผม
จ้ะ อืมนี่แดดแห้งส่องคักบาดนี้
พอเห็นพอตอนสวยๆเนาะ
จ้ะ อุ้ย ขาเพิ่น มันยับให้ เอ้ย นี่ก็อวบ ใส่มีอีกบ่
อันนี้เนี่ย นี่ตะกล่องเห็นอยู่
โอ้มีอีหลี นี่นี่นี่ พี่ โอ้ยอยู่ในกอหญ้าอันนี้อย่างดีเนาะ
สิแหวงแห้งก็บ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิบาดมือ
บาดไปเลย ใส่แผลไปเลย
บาดนิดน้อยหนึ่งก็แซ่บเพิ่นว่า
อยู่ในดินก็มีแต่ก็
กำลังสิโผล่
นี่ ออกมาออกมาเพื่อโอ้ย หลอกเลย ไป พี่แต่เพิ่นแดดเนาะ
แม่นครับผม
ก็เลยอยากแนม สีบ่ค่อยงามปานใดจ้ะ แม่นเบิดเลยแต่ก็
แดดส่องแหน่เด้อครับพี่น้อง
จ้ะ อันนี้ก่อนข้างใน อืม อุ้ย เนี่ยผ่านไปแล้ว นั่งลงจึงเห็น อุ้ยตัวนี้
เขียดเขือ
ค่ะ คือมีหน่อยถาบปจัก หน่อยนั่งอยู่ ตัวนี้ดิ
ตัวนี้ตะกล้อง
ตากล้อง
ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเราไม่เห็นทุกดอกแน่นอน นี่
ไป
คือแต่ขาเพิ่นบ่นี่แล้วแต่ขาบ่
ดอกแตก ดอกขึ้นบ่ได้ อู้นั่นๆ โอ้ยเดี๋ยวเด้อเอาดอกน้อยๆเพิ่นก่อน พี่
มีหลายบ่
โอ้ย ตุกปุกแฮะ มีดอกน้อยดอกใหญ่สลับกันเนาะ
แม่น
แบ่งกันเขาเด้
พื้นที่มีน้อย
พื้นที่มีหน่อยเออ
พื้นที่คับแคบขึ้น
ค่อยๆไปจ้ะหญ้าสิบบาท แต่บุกอ
ว่าเราไม่หน่อย
อะไรจ้ะ คือ มีดอกเดียวล่ะ ปีเราสิให้แนมเห็น นั่น
อืม กลมกลืนไปได้ไม่หน่อย
จ้ะ หลังแตก แต่ว่าดอกแน่นดีแฮงเลย มันแห้งๆนะจ้ะ ออกเป็นยอมเป็นยอมไปเนาะ
แม่นผมบ่ได้ออกเป็นหมู่นะ
แต่ว่าหมู่เดียวล่ะนี่อ่ะให้พี่น้องเบิ่งตาเนี่ย
หมู่เดียวกันเนาะ
จ้ะนี่หมู่หนึ่ง แต่ดอกงามๆอุ้งนกล้วนๆเลยจ้าเฮ็ดกอที่แหละค่ะหกดอก
เฮ็ดองนกล้วนๆเลยเนาะ
ก็นะ สามดึงเครือขึ้นขึ้นเบิดเลย ชึบ อืมดอกหนึ่ง เออโอ้ย
ทั้งหญ้าทั้งมดแดงเบิ่ง
ปวดหนาโคตร อือขาดังแกระ นี่แต่ออกบัวร้ายเนาะ
มันก็ดอกหน่อยเนาะ
จ้ะ อาตูมนี่มาอยู่ดอกเดียว งามแฮะ
ดอกใหญ่เลยเนาะ
จ้ะน้องดำ คือมาอยู่ผู้เดียวหมู่ไปใส่เนาะ
ขางามแฮะ
จ้ะ เจอไข่
สีหยังล่ะพี่น้อย
เนี่ยสีส้มมาจาก
ส้ม
แม่นอีหลี
งูเหลือง
จ้า โงกเหลืองโงกส้ม มาจังไหนเนาะเพิ่น อยากออกน้ำหมูคือกันตัวเนาะ
แม่น
หมูเขายังออก
ขนาดเห็ดอื่นยังออกเนาะ
ยังหลังช้ำ หลังต่ำกะห่างเนาะออกมือนั้นที่ออกคักแฮะว้ายขาหลุด
แม่นครับผม ไปแล้วบ่
นี่ดิ อีกดอกหนึ่งอยู่ โอ้บ่แม่น
แม่นบ่
บ่แม่น <laughs> เห็นเห็ดอยู่ก็ยังว่าบ่แม่นเนาะ อะไรได้นี่ แต่ว่าบ่แม่นรังแหลใหญ่ อีกแบบนึง อืม ออกจากโอ้ย เนาะ มาหารังสำเนาะบัด
แม่นครับผม
เดี๋ยวอันนี้ต้นตะกล่อง ก็แม่น
ทางถึงได้ได้บ่นี่ เผาโหดบ่
ก็มีสองดอกอยู่ โอ้ดอกแข็งอยู่ได้ล่ะ
อาจจะถึกแดดเนาะ
จ้ะ
ไปอีก หายตาบ่
ตัวนี้นี่
หมดบ่
นี่นี่นี่ นี่เด้
หายได้บ่นะ <laughs> ของเครือสิลง
นั่น นี่สิหลุมหัวสักอันทับกันเลย หนึ่งดอก อีกดอกนึงพี่
คนละสี
ดูดู เดี๋ยวเด้อมีดอกหน่อยนำอีกได้ป่ะ มีดอกหน่อยเพื่อน
โอ
แอมอย่างแห้ง
้ใครสิเป็นแนมเห็นเนาะแบบนี้เนาะ
จ้ะ คือหน่อยนี่แหละแอมดอกแข็งดีเลยนะ เออโอ้ยบ่ได้แล้วก็
ก็ได้ ตัวนี้ดิ
หนึ่งขาดินนะ โอ้ยเว้ยอยู่แต่ในหญ้าอันนี้
หนาคมๆนี่แหละ
เฮ้ย
ไหนอยู่ได้นี่เนาะ
ได้ดอกงาม
ตัวนี้ข้างในเลย
ดอกแข็งดีแฮะ บ่ได้ทั้งใน
ใช่อุ้ยได้ปะ ได้อยู่เนาะ ล้างคนอยากแตกแน่
แม่นจ้ะ ของเรื่องเราได้ละแต่ก็บ่เอา ล้างที่สุด
หมดแล้วบ่
ขาลายจ้า เห็นดอกหนึ่งเนาะ
นี่ครับผมหางนี่ อีกขอดอกหนึ่งครับผม หนึ่งจูม ครับพี่น้อง จากนั้นก็สิ ไปพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม แต่ที่เราเข้ามาหาเห็ดก็ ถือว่ามันนะครับพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ก็มาเบิ่ง เห็ดกอแล้วครับผมมาเข้าเบิ่งโฮมนี่ ถ้าบ่มีก็สิได้พาพี่น้องสรุปผลงานออกมาแล้วครับผม ครับพี่น้องพาลุ้นกันเบิ่งครับผมว่าสิมีบ่ครับผม ครับพี่น้องหลังจากที่เราเข้าไปหาเบิ่งเห็ดกอก็บ่มีครับผม
แม่นจ้ะ
ก็พาพี่น้องออกมาสรุปผลงานแล้วครับผม
จ้า
ครับพี่น้องไปเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม
ผลงานของเฮามื้อนี้
เกือบเต็มตาเนาะ
เห็ดงามแฮงเนาะ
แม่นครับผม
ได้เกือบเต็มตาจ้ะมาพ้อเห็ดอ้งนกออกใหม่จ้ะหมู่เดียวเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผมถ้าแม่นเพิ่นดอกใหญ่กว่านี้นี่รับรองว่า
โอ้ยถ้าแม่นได้แต่รุ่นนี้เบิ่งเด้นี่
สองตาพู้นแหล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
นี่ถ้าแม่นได้แต่รุ่นนี้
มีสิทธิ์ได้เก็บสองตาพู้นเนาะ
คือสิงามคัก แม่นจ้ะก็ถือว่ามานอยู่เนาะ
แม่นครับผม
หงนกก็หงห่มบ่หลายเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
เข้าป่ามื้อนี้ก็เก้าโมงกว่าจ้ะได้เก็บเห็ดอ้งนก ก็ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วเนาะ
แม่นครับผมส่วนมากเราก็มีแต่เห็ดอ้งนกเนาะที่เราได้เก็บเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้าเห็ดหลังซ้ำก็บ่หลายเนาะ
แม่นครับผม
นี่ล่ะจ้ะผลงานโดยรวมก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะมื้อนี้พี่น้องเพิ่นก็มาเลาะหลายเนาะเพิ่นก็ได้กันทุกคนอยู่จ้ะ
แม่นครับผม
จ้ามื้อนี้ก็สิได้พากลับบ้านจ้า พี่น้องพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะบ่คิดว่าสิมาพ้อเห็ดอ้งนกเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดอ้งนกออกใหม่จ้ะมีแต่ดอกงามๆจ้า ถ้าชื่น
มีแต่จูบเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ จูมเพิ่นอยู่ใต้ใบตองมื้ออื่นก็อาจสิได้เก็บอีกอยู่เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
จ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะหมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม